หมวกเนี้ยตะมุตะมิน่ารักมากอะอยากได้อะแต่ว่ามันทำไม่ได้อะเขาบอกว่ามันบล็อกอยู่อะทุกคน
โอเมนสกิน
อยากได้มากๆเลย เอายังไงทุกคนช่วยบอกให้หน่อยนะคะ นี่เดี๋ยวเรากดให้ดูนะ
โอ้อยู่กลาง
เนี่ยน้องตัวเนี้ย
มันจะเข้าบี
น่ารักอะดูดิพอใส่บนหัวเราแล้วน่ารักอะ แต่ว่าเราทำไม่ได้อะค่ะทุกคน
เฮ้ยเอดักไว้เลยดักไว้เลย
ใครทำได้มาบอกเราหน่อยนะคะ เพราะว่าเราแบบ ทำไม่ได้เลยจริงๆอะค่ะ
มันเข้ากลาง
ไม่รู้จะทำยังไงแล้วนะ น่ารักสุดๆเลยตัวเนี้ย เขาเขียนว่าบล็อกอะค่ะ แล้วก็กดไว้ในดาวเราก่อนแล้วกันเนาะ
แตก
อ่ะ ไหนๆก็มาละ ไปเล่นเกมกันหน่อยแล้วกันทุกคนไป
ยิง เขาไม่ยิงธรรมดาแต่เรากากเลยยิง ทำไมปาล์มไม่งัดหัวคมๆทุกดอกเหมือนตอนเล่นกับเราวะวิน
ใครมีหัวจุกในนี้บ้างไหนดูดิ ไม่มียังไม่เห็น โดดขึ้นมาเลย
ไอปาล์มโดน nerf เหรอปาล์มโดน nerf
เราจะบอกว่าเราเล่น Roblox เก่งมากเลยนะคะ คือไม่เคยตกเลย แต่ตอนถ่ายวิดีโอชอบตกมาก ไม่รู้ทำไม ก็คืออันนี้ก็เหมือนเดิมนะทุกคน ว่าเป็นคลิปที่ดองไว้แล้วมาพากย์เสียงทับนะคะ คือส่วนใหญ่เนี่ยเราไม่ค่อยชอบเล่นระหว่างพากย์เสียงนะ เราจะมาเน้นพากย์เสียงทับ
แต่คนอยู่ตรงกลางอะอย่าตายนะ
ถ้าเล่นระหว่างพากย์เสียงก็จะเปิดกล้องนะคะ เนี่ยแล้วเวลาเล่นเราไม่ได้พากย์เสียงเล่นแล้วนั่งเงียบๆเราก็จะแบบ
ไม่มีไม่มี ข้างนอกโล่งวินข้างนอกโล่งมาได้
นะก็จะไม่ตกเลย เห็นไหมเห็นไหม
ที่จริงกวินกด C ไปก็ได้นะ
นั่นคือเรานั่งเงียบๆแบบเนี้ย ตอนเล่นนะคะ แล้วก็คือ นั่งเงียบมาก คือตรงนี้เราทำเป็นนะทุกคน นะเห็นไหมเราจะโชว์ ตอนแรกอะเราก็ต้องไปดูคลิปที่เราเงียบๆก่อนแล้วก็คิดว่าจะภาพเป็นยังไง เฮ้ยเธอช้าไปแล้ว Thicha เล่นแบบปกติได้แล้ว อุ้ยเพื่อนหนุนตก มันแกว่งแรงมาก นี่ก็คือบ่นหลังจากที่เล่นเสร็จแล้ว เอา Thicha มึนอะไรวะ Thicha เธอค่อยเกินไปแล้วนะ แล้วมันจะถึงเมื่อไหร่แล้วเนี่ย อุ้ย อุ้ย
เขาเอแล้ว
นี่เหมือนเป็นอะไรอะ ลูกบอล ลูกบอลปะ แล้วนี่คืออะไรเนี่ย คนสร้างแมปเขาคิดอะไรอยู่ แมป Pink Tower Cotton Candy เนี่ย คนสร้างแมปเขาคิดอะไรอยู่
โอ้
คนที่สร้างแมปสีฟ้าขึ้นมาเนี่ย เราชอบสีฟ้ามากนะ แต่คนที่สร้างขึ้นมาไม่เข้าใจเลย สีฟ้าไม่สดเลยอะ ฟ้าดูแบบฟ้าแย่อะอ๋อ Thicha ตกลงมาทำไมเนี่ย เล่นไปตั้งนาน
โยรุแวนดอลหน่อยโยรุ
ไป งั้นเราไปเล่นจริงๆจังๆกันเลยดีกว่าค่ะ ไป อ่ะ อันนี้ก็คือมาเล่นสดนะคะ เห็นหน้าปะนี่ หน้าหล่อเหมือนตัวละครไหม ใส่ฮูดด้วยใส่ฮูดด้วยนี่ก็คือเล่นสดๆเลย
เอ๊ะ ไวเปอร์อยู่เอ
ไปเล่นกันเลยดีกว่า
เดี๋ยวไปเลยไปเลยตามไปเลยเดี๋ยวแคมให้ เฮ้ยไวเปอร์เซตบีเฮ้ยไวเปอร์เซตเอ มาเอมันมาเอ
ท้องฟ้าสวยงามจริงๆดูข้างบน ไม่เคยขึ้นไปถึงนั่นเลยบอกเลย เอาเบียดเราตกอีก
โอ้ช่วยกันยิงหน่อย อยู่แต่ข้างบนน่ะ ข้างล่างมีสองข้างล่างมีสอง
มันไม่ค่อยชอบพูด
เอส
เฮ้ยเพิ่งเอสเดี๋ยวก่อนรอก่อน
ตามจะเอหรือจะกีอ้าวกี
เฮ้ยพี่เทมมาช่วยหน่อย หยอกเล่นแค่คนละเกมกันนะคะ
มันเดินขึ้นมาหรือยังน่ะ
เทมไม่ได้เล่น
ไปไปเลยอย่าไปกลัวอย่าไปกลัวมันไก่โซว่าเราตึงกว่าไปเลยนั่นแหละมันอยู่ตรงนั้นแหละเนี่ยมันอยู่เนี่ย เฮ้ จริง เราเล่นกับเวลาไม่ได้ ไปเลยอย่าไปกลัว <laughs> นายสรายคมจริง
ไปเล่นด่านอื่นกันบ้างก็คือ ด่านบวกเลข มีเพลงด้วย ด่านนี้ขอไม่พูดนะเพราะมีเพลง เราจะได้ฝึกด้วยไงอันนี้ เพราะเราเป็นคนที่ทำอะไรไม่เป็นเลย
ไปไม่กลับหรอกไม่ตีน เป็นหนูแน่ ทางเข้า
ไปดิ10 ลบ 6ไว้มันจะยากอะไรล่ะโอ้ เฮ้ยเราจะไปตรงเลข4นะทุกคนเดี๋ยวก่อน
อ๋อมาข้างหลังเหลือเท่าไหร่นี่
หล่นซะก่อน พี่เต้นอะไรเจ๊
บอกแล้วอย่าแน่ใจ
เจ๊เต้นอะไรเจ๊
ไหวไหว
ลงไปลุงเอ้า
จริง
เมื่อพ่อแม่บอกว่าเล่นเกมแล้วมันปัญญาอ่อน แต่นี่ไม่ปัญญาอ่อนเพราะนี้มีการคิดเลข
ตาม
2 1 2 2 2 เอ้าคิดอยู่เธอนี่รีบเหรอ ไม่เข้าใจอุ๊ยอุ๊ยอันนี้มันเป็นสปีดอะ อะไรเนี่ย
ลูกซองกวินว่ะ เฮ้ย พี่กวินกับลูกซองของเขา
ไหน 12 1 12 12 2 24
วินว้าไปเลยวินว้าไปเลย
9 1 9 9 2 17 9 2 18 9 9 11 นี่ไง ทำไมอ่ะเราต้องกระโดดเหรอ โดดได้เอ้า
ตามไป
เอาคิดว่าต้องกระโดด
วินโอ้ยเฮ้ยสีโคตรเนียนเลยวิน <laughs> โคตรเนียนเลย เอาจริงว่าถ้าไม่ตั้งใจดูอะมองไม่เห็น ตายตายตาย
เจ๊มีหัวบนจุกด้วยเจ๊ชื่อพีอะไรเนี่ย
วินโคตรกลมกลืนเลย เขาว่าถ้าใส่น้ำเงินน่ะมองไม่เห็นเลย อยู่ขวา โอ้ยซ้าย เอาไม่เหรอ
เจ๊ออกเหรอหรือว่าเจ๊อะไรเจ๊ชื่ออะไรเนี่ย
เอ้ยเลยตาม
PUT ตอนนี้สนใจหัวจุกเจ๊นะคะ เจ๊ขอเจ๊เป็นเพื่อนก่อน
เราจะตีตื้นเขาแบบกลายเป็น 13-10ใช่ไหม
จะได้หัวจุก
ใช่เราด้วยโคตรตึงทีมเรา
พี่อยู่ไหนอ่ะอ๋อเจ๊นี่ไง เจ๊จะรับเป็นเพื่อนไหมดูกันค่ะ กด
ปามมองที่กล้องเขาดิ
เจ๊เราเป็นเพื่อนหน่อยนะเจ๊นะ
มองที่กล้องเขาอยู่ตรงนี้ วิ่งเอาตูดมาบังทำไมเนี่ย โอเมนเราไปนู่นแล้วดูนี่เรายังอยู่นี่อยู่เลย
เจ๊ เจ๊ไม่รับนะคะทุกคน
อุ้ยปืนสวยจังขอหน่อยนะกัน
ตอนนี้เราอยากได้หัวจุกมากที่สุดแล้วไม่สนใจอย่างอื่นละ อุ้ยเจ๊คนนี้ก็มีหัวจุกไหนดูดิ เนี่ยมันบล็อกอะมันเป็นอะไรทำไมคนอื่นได้ หรือว่าเราต้องเป็นผู้หญิง อาจจะต้องเป็นผู้หญิงนะคะ อ่ะ เปลี่ยนตัวเป็นผู้หญิงก่อน
สวย
โอเคไหนลองนะ ราคาหัวจุก ลองดิ มันก็ยังบล็อกอยู่อ่ะดิ
จะวับกลับมาใช่ไหมไม่ใช่ทิ้งสไปไว้นั่น นะ
item not in the not for sale
ทิ้งสไปไว้นั่นรู้เรื่องเลยนะ
ก็คือมันหมดอายุการใช้งานเหรอ โอ้ยแล้วกลายเป็นป้าเปรี้ยวฟรีนะ
ทำไมพูดอย่างนั้นล่ะ รู้สึกช่างมีใจแปลก
งั้นเราจะไม่ยอมเป็นป้าเปรี้ยวฟรีค่ะไปเล่นเกมนี้กันเลย คือเราเลิกแล้วนะทุกคนก็เลยมีเวลามาเล่นนะคะ
ๆนี่duelist เรากระโดดไปแล้ว
วิ่งอะไรของเธอนะไปละ ไอหัวโจกไอหัวโต ครับ
โป้ง
สวัสดีครับผมเคียวเทลป้ายอกยอกยอกทุกคนเราชอบเคียวเทลป้ามากเลยนะ
มันมีคนที่
เราชอบดูช่องเขามากเลย เขาเป็นเกาหลีบ้า
ระวังระวังซ้ายระวังซ้ายเผื่อมันดักอยู่ พูดยังไม่จบประโยคเลย
ดูคลิปแล้วมันไม่เบื่อเข้าใจไหม มันแบบมันสนุกอะ แต่ว่าอยากให้พี่ซิมเคียวเทนะคะ เล่นเกมนี้ Roblox นะคะ หนูชื่อน้องทิชาค่ะอยู่ช่องทิชาทีวีไทย
จะเข้าไปเอายังไงวะเนี่ย
เป็นสัญชาติไทยหมดเลยนะคะ พี่ซิมเคียวเทจะต้องทำ
กระเทะ
เล่นแบบนี้ วิ่งมาทำไมเพื่อน ไม่เห็นจะโหดร้ายตรงไหนเลยอึ๊บ เนี่ยเราก็แค่เนี้ยแค่เนี้ยแค่เนี้ยไม่ยากอะไรหรอก เป็นป้าเปรี้ยววันแรกนะคะ ก็จะมือใหม่หน่อย ไปทางนู้นเหรอ
โอเวอร์หน่อย power
มาเลยเข้ามา เข้ามา
หลัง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 มันเข้าหลัง
เข้ามา
เฮ้ยมันจะเข้ากลางมันจะเข้ากลาง
เราต้องสะสมเหรียญให้ครบ90แล้วเราจะได้เป็น มัน อันนี้นะคะ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องยอมตายก่อนนะคะ
เข้ากลางโคตรตึง
ก่อนที่จะได้เหรียญนะ มาฆ่าฉันเลย เออ เย่ เย่ มาเกิดตรงนี้ ไปใหม่
สวย
ว้า ทำฉันไม่ได้หรอก
เรา
ขอท่าเต้นยั่วยวน
ไม่เป็นไรเราชนะเราจะกลายเป็น13-10ไปเพื่อน ใช่ใช่
ดูด้วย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  ดูด้วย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 
โยรู้ขอเป็นน้องมังกรหน่อย
ดูด้วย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  เต้นยั่วยวน ไปละ
เอสินะ
ฮึบ ฮึบ
เดี๋ยวก็วิ่ง กวินกลัวไม่ที่
ไม่ต้องยุ่ง
ไม่
เธอทำกิจของฉัน อย่ามายุ่ง มา เข้ามา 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 ทำไม
บอดี้บล็อกป่า
ไม่มีเหรียญ งั้นฆ่าฉันให้ตายเลย
ไม่ให้ออก
มันไม่มีเหรียญก็ฆ่าฉันให้ตายเถอะ เพราะว่าฉันต้องการเหรียญ ชอบไปทางนี้ทุกคน มาเข้ามา ต้องการเหรียญ ตอนนี้ นี่เป็นพักเที่ยงของเรานะคะ เดี๋ยวเราจะไปกินข้าวแล้วนะ ถ้าจบคลิปนี้นะคะ ก็เดี๋ยวรอให้เราได้เป็นไอตัวหัวโตพวกนั้นก่อน แล้วเดี๋ยวเราจะ อ๋อ ร่วมแรงร่วมใจกันใช่ไหม ได้ ก็มันอยู่ใกล้กัน
โถมปั๊ม
ใกล้หน่อย ใกล้นิด
มันตายยังปั๊มมันตายยังปั๊มเขาหลับตายิงอยู่
เฮ้ย แอบมองเธออยู่ คิดว่าไม่รู้เหรอว่าแกอยู่ตรงนั้นอ่ะ
ที่3 4 5
เออเห็นเงาอยู่นะ
ต่างกันเลย
แต่นี่
เมื่อคิวคนเดียวแล้วมันที่เหรอ จริง <laughs> สามคนพอๆกันเลย ไปที่คนแรกเลยตัวว่า ก้าวเลยตัวว่า ครับ วิ่งไปเลยแล้วปิงให้ด้วยว่าเจอศัตรูตรงไหน
เพื่อนไปทางนู้นมานี่ไปไหนกัน
เอ้า มันนั่งแคมป์อยู่
อะไรเหรอฉันไม่ได้จะมาทำอะไร อ๋อมาเกิดตรงนี้โอเค
โยรู้เราวิ่งสะพายไปตรงนู้นเลย โยรู้วิ่งอย่างชิวเลย
เฮ้ยเพื่อนอย่าลงไปนะมันอันตราย ดูฉันก่อน
โอ้โยรู้ว้าว
ดูฉัน เพื่อนมันอันตรายเพื่อน
สวยปาล์ม
เดี๋ยวอย่าเพิ่งไปไหนเดี๋ยว
โยรู้อย่างตึง
ขอให้พวกแกตายเพราะฉันจะเป็นคนเอาเหรียญเอง
กี
ฉันขอให้พวกแกไม่ได้เหรียญ
เอาแวนดอลนะครับ เอ้าอะไรเนี่ยเอาปืนกีมาทำไม
ไม่เพื่อนคนนั้นเอาเหรียญไป
กวินนายถืออย่างนี้แปลว่านายใช่สินะ
เข้ามาเพื่อนเข้ามาเข้ามา
นายชอบไม้ป่าเดียวกันสินะกวิน
หลบไป ฮะเหรียญเหรียญ
กวินชอบแบบไม้ป่าเดียวกัน
ฉันต้องการเหรียญ เอ๊ะ
ไปเลยอย่าไปกลัว
ไปแล้ว ไม่เห็นมีอะไร ว้าว
rotate เลย rotate
ไปไหนดีไปไหนดี อุ้ย มีทางให้เขาด้วย
ไปเลยพี่ปาล์มไปเลย
ฮะ ต้องอาศัยไหวพริบใหม่ค่ะ หลบไปเพื่อนเดี๋ยวทำให้ดู ดูแล้วจำแล้วเป็นตัวอย่างนะ หลบ อย่ายุ่งกับฉัน ว่าไง เพื่อนคนนั้นก็ไม่ดูเราเลยเนาะ ว่าไง แกจับฉันไม่ได้ มันใช้เลเซอร์ตาหรือไงอยู่ไกลกันขนาดนั้น งั้นเข้าประตูนี้ก็ได้
อย่าแล้วไปเอาสไปโอ้
ก็น่าจะเหมือนกันเลยมั้งประตูนี้
โอ้
เห็นไหมที่เดียวกันเลย
ไปกวินปืนเกนะวินเอาปืนพกยิงมันดูมีศักดิ์ศรีมากเลย
เอา
คนใช้ก็ใช่เลย
กลับไป
กวินใช่ใช่ไหม
ปึ๊บ
ไม่เป็นไรเพื่อนเราไม่รังเกียจนายนะวินไม่เป็นไรหรอก เรายังเป็นเพื่อนกันได้นะวิน เรายังเป็นเพื่อนกันได้นะ ใช่เราจะทำเป็นไม่รู้ไม่เห็นเรื่องนี้นะ มันไม่ได้เกย์เพราะมันไม่ได้เกย์เพราะปืนเกย์เพราะคนใช้ คือเราไม่สนใจอะไรเรายังเป็นเพื่อนกันได้
เกือบจะได้เหรียญแล้วไหมล่ะ
เอ้า
กลับไปด่านเดิมก่อนแบบ
เอามันเกย์ ตายซะไอ้เกย์ฆ่าเพื่อนข้า
กี่โมงแล้วเนี่ยเที่ยง13แล้ว
ชุบดิชุบ
วันนี้เป็นวันที่ครูไม่ได้สอนเลยนะคะ
ทำไมโยรุเกเรจังเลย
ตอนนี้เพิ่งเรียนไปได้1คาบทั้งที่ปกติจะเรียนไปได้5คาบแล้ว
โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย
แต่ตอนนี้เพิ่งเรียนไปแค่
อะไรเนี่ยลูกผู้ชายกำลังจะโดนยิงตายอะไรกัน
คาบเดียวค่ะ ครูเขาไปฉีดวัคซีนกันนะทุกคนเลยได้เรียนน้อย ก็มันก็ดีใจและเสียใจในเวลาเดียวกัน เสียใจเพราะว่าเราไม่ได้จดเลคเชอร์
เราย้ายกันเถอะ
แต่ดีใจเพราะว่าเราได้พักผ่อน ควรยึดติดอันไหนเป็นอันที่หนึ่งดี ช่วยคอมเมนต์มาบอกกันหน่อย
แล้วเลน่าเราไปทำอะไรตรงนั้นน่ะ
พี่คะพี่เล่นเก่งจังเลย
โยรุอย่าตายตรงนั้นนะ
โอ้ยเล่นไม่เก่งหรอกค่ะไม่ต้องชม
โยรุ
เพราะชมแล้วเดี๋ยวฉันจะตายนะคะ
โยรุ
ชมแล้วไม่เคยทำให้ฉันมีแรงผลักดันใจเลย
ไอโยรุ
คำชมจากพ่อแม่และพี่เป็นแรงผลักดันใจได้มากที่สุดแล้ว คำชมของคุณผู้ชมไม่ค่อย
แย่แล้วแล้วจะไปหยิบสไปยังไงวะเนี่ย
มีแรงผลักดันใจเท่าไหร่ เพราะว่าคำชมบางทีอาจไม่บริสุทธิ์ เอ้ย
เวละ
ได้60แล้ว
จะไปหยิบสไปยังไง เลน่าเอาดิ เอาเลน่า งั้นไซเฟอร์แคมป์แล้วกันเพราะไซเฟอร์มีโอม
ฆ่าฉันฆ่าฉัน
เราจะสร้างความเป็นพันธมิตรกับไวเปอร์
ทำไมมาเกิดตรงนี้อ่ะ ไปละ
เราจะพยักหน้าให้เขา
ฆ่าฉันฆ่าฉัน ทำไมมาเกิดตรงนี้อ่ะ
มาอีกเลย
อย่าให้ต้องบอกนะว่ากอกแล้วเข้ามา
มันก็ทำ
มีคนไลน์มา
ปลดล็อกเพื่อนคนใหม่ปลดล็อกเพื่อนคนใหม่
ฮัลโหลค่ะ อะไรนะ น้องถ่ายคลิปอยู่ค่ะ แม่ไปทำงานเป็นไงบ้าง
ลองนะเดี๋ยวมันจะมีเกย์พิงมา
ได้
เอาวินไม่เล่นโอดินแล้วเหรอวิน
แม่ ยุ่งอยู่นี่ แม่ยุ่งอยู่ใช่ไหม ได้
คอยดูนะคอยดูคอยดู
แม่ดูยุ่งอยู่อ่ะงั้นเดี๋ยวค่อยคุยนะคะ
3 2 1
ฮะ อ๋อชาถ่ายวิดีโอแคสเกมอยู่ค่ะ
โอเคไม่มีใคร อย่ารู้อย่าไปกวนเขา
ใช่ใช่ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรสวัสดีค่ะ แม่โทรมานะทุกคนแม่ไปทำงานนะคะ
เอามินเอาไปเลยครับมิน
ตอนเล่นแบบนี้ตอนแรกก็รู้สึกว่ามันไม่น่าสนุกอะไร แต่มันก็สนุกได้จริงๆนะ โอ้ยเหรียญเราอีกแค่3อันก็ชนะละ โอเคงั้นแค่นี้นะทุกคน บ๊ายบาย